เมื่อคุณต้องทำลายสะพานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเกม Teardown สวัสดีผมชื่อสตีฟขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในเกม Free Fire เออ ไม่ใช่ โดยวันนี้ผมได้รับคำสั่งมาจากนายกมาให้ทำลายสะพาน ลำดับแรกผมว่าผมต้องทำการพูดให้ชัดก่อน เออ แม่ง พูดธรรมดาดีกว่าโอ้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Teardown เกมนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกมทำลายล้างทุบตึกอะไรประมาณนั้นนะครับ
Okay.
โดยวันนี้พี่เพิ่งก็ได้รับมอบหมายให้มาทำลายสะพานอันนี้ครับผมทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลุงแกโมโหอะไรนะเออ แต่จังวันนี้น้องๆจะสังเกตได้ว่า อาวุธที่นายกให้พี่มาทำลายเนี่ยแม่งเป็นค้อน minecraft ครับผมทุกคน เป็นที่ขุดเพชรใน minecraft อะเออ คือผมอยากจะรู้ว่ามันจะทำลายสะพานอันนี้ได้เหรอครับ เออ อันนี้มันเอาไว้ใช้ขุดเพชรขุดหินใน minecraft นะเว้ย เออ ลุงเคยเล่นเกมนี้หรือเปล่า จังหวะนี้พี่จะลองทำการขุดพื้นดูครับผมทุกคนดู ดูดิ โอ้ my god ข้างล่างดูเหมือนจะเป็นน้ำแล้วครับผมทุกคน สะพานแห่งนี้เนี่ยน่าจะต้องแบบว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ เขาก็เลยใช้พี่มาทำลายมา จังหวะนี้พี่ว่า อุ๊ย ลองโดดลงไปดูว่าผมคน อือหือโดดลงมาแล้วก็ทำการขุดเลยครับผมนี่เป็นไง ขุดเลยน้องขุดเลย เอาแกนกลางมันทำมาจากเหล็กครับผมทุกคน
Nope.
สะพานนี้ไส้ในมันเป็นเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ว่าเป็นงานยากนะสำหรับพี่นะโอ้ดูดิ ขุดไม่เข้าเลยโอ้ทุกคน โอ้โห ขออนุญาตลองขี่สักคันหนึ่งดิ อืมขี่ชนเสาไปเลยน้อง ชนเสาเป็นไงดู หักไปเลยเป็นไงล่ะ ล่วงไปหนึ่งครับผมทุกคนเหลืออีกแปดอืมจ้างมานี่เอาเอาเอา รถพี่มันแรงเกินโทษทีเออเอาเออ ล่วงพื้นล่วงน้ำเออ ขอโทษทีรถพี่มันแรงไปหน่อยอ่ะอืม อ่าจังวันนี้ครับผมน้องๆดู สะพานนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหระทึกมากเลยนะครับผม แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะขาดด้วยนะนี่นะ สะพานนี้ทำไม่เสร็จนะครับน่าจะตรวจสอบแล้วมันใช้การไม่ได้นะเขาก็เลยให้พี่มาทุบ โอเคไม่เป็นไร
Okay.
เดี๋ยวขออนุญาตดูอาวุธหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างเฮ้ย มีไฟแช็กด้วยครับผมทุกคน โอ้โหมีไฟแช็กด้วยเผาสะพานได้ไหมเผาสะพานแล้วให้มันร่วงไปอะไรอย่างเงี้ย มีปืนหน้าไม้ด้วยครับผมทุกคนทำการยิงไปเลยนี่อือหือหุยเหมือนปืนหน้าไม้จะยิงได้นะครับเนี่ยสวยพี่สวยน้องสวยดู อือหือยิงให้มันขาดไปเลยยิงให้มันขาดไปเลยนี่ โอ้ my god ยิงอีกข้างหนึ่งครับผมทุกคน แต่พี่กลัวสะพานมันหล่นใส่หัวพี่เหมือนกันนะไม่เป็นไรน้องพี่ไม่กลัวตายพี่ไม่กลัวตายมาเลยอือหืออือหือยิงไปเลยครับผม โอ้โห สะพานนี้ทำจากเหล็กนะครับเอาแล้วล่วงแล้วว้าวว้าวว้าว ยังไงทุกคนดู ไม่ล่วงไปแล้วครับผม โอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็น ผมมาทำลายสะพานครับผมไม่ได้มาฆ่าตัวตายเออ น้องๆดูดิ ตอนนี้มันเสาสะพานเนี่ยจะหักไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้โหดูดิ เราต้องทำให้มันจมน้ำทะเลนะครับภารกิจของเราวันนี้โอเค ขออนุญาตตัดส่วนที่เหลือ
Okay.
ปืนหน้าไม้นี่มันแรงจริงๆเลยน้อง เดี๋ยวลองเป็นอาวุธนี้ครับผมทุกคนเป็นดาบเลเซอร์ lightsaber นะครับเออแม่งมาอยู่ในนี้ได้ไงวะเนี่ยไหนลองดิอุ้ย อุ้ยจิ้มแล้วเป็นรูเลยทุกคน ดาบ lightsaber อุ้ยลากไปเลยน้อง ตัดง่ายมากครับผมทุกคน ว้าว ดูดิ มันตัดแบบว่าเป็นแบบทะลุทุกอย่างเลยนะ และเสียงเชือกแม่งตีกันเหมือนแบบมีคนมาเคาะบ้านพี่อ่ะเมื่อกี้พี่ลงไปหน้าบ้านแม่งไม่มีใครเคาะเลยนะครับมันเป็นเสียงในเกมนะเออ ดูดิ ข้างใต้สะพานนี่น่ากลัวมากครับผมทุกคนนี่ไง พี่เจอต้นเหตุแล้วแม่งเสียงดังไหวน้องอือเจาะเลย งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไงทุกคนดูปืน minigun คู่สุดเทพนะครับผมพี่เบิร์จะทำการยิงสะพาน อือหือปืน Gatling คู่โคตรมันดู โอ้โหนี่ไง หลุดแล้วครับผม อืม สลิงมันติดกับข้างบนด้วยนี่ว่า โอเคสวยยิงให้หมดยิงให้หมดขาดครับผม โว้โว้ดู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  ตอนนี้ดูเหมือนว่าสะพานซีกแรกนะไม่มีชิ้นดีแล้วนะ โอ้โหล่วงครับผมนี่ล่วงไปเลยน้องเป็นไง โอ้โห โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็พังไปแล้วหนึ่งส่วนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำลายจากข้างบนดูบ้างทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้พี่ได้ทำการอัปเกรดที่ขุดหินมาแล้วนี่ที่ขุดอันนี้มันจะมีความแรงขึ้นนะครับผมพี่เพิ่มอัปเกรดมาแล้วโอเค เราจะทำการเจาะตรงกลางไปเลยครับผมอุ้ย เจาะตรงกลางไปเลยดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยเจาะอุ๊บโอเคเอ้าไม่ขาดขาดไปดิ โอ้โหมันหนามากเลยทุกคน อืม ขาดไปเลยขาดไปเลยน้องหูหนาเหล็กหนานี่ไง ขาดแล้วครับผมโอเคเว้อแม่งหักโอ้โหหัก หักเลยครับผม โอ้โหเหล็กซี่อีกหนึ่งนะครับ โอเคไม่เป็นไร แหม่เมื่อกี้ก็ตกลงมาเจ็บหน้าดูเลย ขออนุญาตขุดขุดเสาออกอืม เราต้องทำลายเสานะครับเป็นแกนกลางของมันไง โครงสร้างมันอยู่ได้เพราะเสานะครับน้องๆอู้หูยหน้าเกือบหักเมื่อกี้อ๋อใจเย็นลูกเพ่ ได้อยู่ครับทุกคนแล้วก็มาเจาะตรงนี้อือ การทำลายล้างก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเจาะไปเลยครับเจาะไปเลยเจาะไปเลยโอเค พี่เพิ่มจะไล่เจาะตามแนวยาวนะครับ
Okay.
น้องๆดู หืยภารกิจครั้งนี้จะต้องสำเร็จครับผม แล้วพี่ก็ห้ามตายด้วยโอ้โหเป็นไงสุดจัดครับผม แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้พี่เพิ่มเจอระเบิด ซี โฟ ครับผมทุกคน พี่จะทำการวางไปเลยนะครับตามแนวสะพานนะ แล้วเราก็จะกดจุดชนวนนะครับผมโอเค วางไปเลยน้อง วางไม่เต็มครับผมนี่อื อ ระเบิด ซี โฟร์ ขออนุญาตอยู่ไกลๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง let's go จุด โอ้โหแหลกแหลกมากครับผมระเบิดไปแล้ว โอ้โหระเบิดแล้วมันงัดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ ให้ตายเหรอทุกคน แรงระเบิดทำให้สะพานแยกออกจากกันครับผมนะ สวยพี่สวยขออนุญาตแปะระเบิดไปอีกนี่ แปะไปแล้วก็จุดครับผมอือหือดู โอ้ระเบิด ซี โฟร์ โคตรแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพังนะอย่าเพิ่งพังนะยังเหลือเลี้ยงเหลือซีกหนึ่งยังเหลือซีกหนึ่งใจเย็น จังวันนี้ก็ทำการระเบิดดู บายระเบิดอุ้ยสะพานเฮ้ย หนีหนีก่อนโอ้โหทุกคน รู้สึกว่าอ้าว แม่ง พี่กำลังจมไปกับสะพานครับผมทุกคน ไม่แล้วพี่จะกลับบ้านยังไงล่ะน้องเอ้ยพี่ไม่ยอมครับผมยังเหลือทางรอดอยู่ ทำการวิ่งไต่สะพานไปโอเคไต่สะพานไปอุ้ยอุ้ยสะพานแม่งดีตีหน้าพี่ ไม่ดูดิทุกคนปุ๊บ จมน้ำปุ๊บตลุบจมน้ำตาย ในสุดก็ทุกคนวิวก็ทำลายสะพานอันนี้ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เออพี่ว่าเราไปเก็บงานสักนิดนึงละกัน นี่เลยครับทุกคนเราจะทำการขี่เรือเฟอร์รี่นะครับในการมาเก็บซากที่มันแบบยังหลงเหลืออยู่นะเออ นายกบอกพี่ว่าห้ามเหลือเศษซากอะไรทั้งนั้นนะครับโอเค จอดจอดจอดมา แล้วเราก็ทำการขึ้นไปเลยครับผมหูดู เศษซากปรักหักพังนะครับผมมันต้องจมไปในน้ำนี่ ใช้ค้อนนะครับผม ใช้ที่ขุดแร่นะครับเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปโอ้ ล้มแล้วล้มแล้วดู หงายปังงาง ล่วงน้ำไปเลยสวย ส่วนเศษซากพวกนี้ก็ทำการจุดไฟเผาเลยทุกคนนะ จุดไฟเผาได้ไหม
Nope.
เหมือนมันจะเป็นเหล็กนะครับมันเผาไม่ได้นะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ถังน้ำมันนะครับราดไป โอ้โห ถังน้ำมันมันเหมือนฉี่เลยนะทุกคนเนาะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมเออมาเผาเลย ดู เผาเหล็กครับผมทุกคน พี่เพิ่มก็หวังว่ามันจะละลายนะครับ โอเค เศษซากอันต่อไปแหละของจริงนะทุกคนสะพานนี้มันยังหักไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่จะทำการระเบิดมันครับผม โอเคไหม เราใช้ที่ขุดแร่เราเนี่ยแหละระเบิดนะครับพี่ไปอัปเกรดมาล่าน้องๆดูนะอืมโอ้โหดูดิ ต่อยทีเฮ้ยเฮ้ยถล่มถล่มใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โห น้องๆดูแม่งมีเสาสะพานอยู่บนหัวพี่เลยอะถ้ามันหักมานี่แบบว่าพี่ตายแน่นอนนะครับ โอ้โหเคลียร์ไงดีวะ เดี๋ยวเราใช้เป็น ซี โฟร์ ก็ได้ครับผมทุกคนนะ เดี๋ยวใช้ ซี โฟร์ ติดไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะจมหรือเปล่ามา จับไปเลยครับผมทุกคนขออนุญาตข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับ โอเค พี่เพิ่มลอยได้พี่เพิ่มใช้ jetpack นะครับผมโอเคจอดจอดจอดมาจุดระเบิด ดู ดูน้องๆ หวังว่าจะใช้ได้นะผม โอเคจมไปเลยจมไปเลย ระเบิดครับผม โอ้โหสวยงามมาก ยามเย็นแบบนี้ สะพานจมไปให้หมด ดูเหมือนว่าก็น่าจะใช้ได้นะครับทุกคนสะพานได้จมลงไปหมดแล้ว ในสุดเราก็ทำสำเร็จครับทุกคนตอนนี้เพิ่มก็ได้ทำลายสะพานไปจนหมดแล้วนะครับ สะพานใหญ่ยักษ์ที่เราเห็นต้นคลิปเนี่ยตอนนี้ก็แบบจมไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับผมแม่
Okay.
เป็นยังไงบ้างครับผมคลิปนี้น้องๆชอบหรือเปล่าถ้าน้องอยากให้มีคลิปแนวนี้อีกก็ทำการคอมเมนต์บอกเพิ่มได้เลยเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูนะครับ ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฉุกกับปานขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ว่าจะเพ่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็บังคับยาฮูไปเลย